สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีหนังสนุกๆมาให้รับชมรับฟังนะครับ โดยคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมได้จัดทำขึ้นมา หากเนื้อหาผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในวันที่ฝนตก ซึ่งฝนที่ตกนั้นมันไม่ใช่ฝนธรรมดานะสิครับ มันเป็นฝนจากกลุ่มเมฆประหลาดที่สามารถละลายได้ทุกสิ่ง ใช่แล้วครับ มันคือฝนกรดนั่นเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นด้วยมีกลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งได้ทำการประท้วงที่บริษัทแห่งหนึ่ง ที่บริษัทแห่งนั้นไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้กับพวกเขา กลุ่มคนงานกลุ่มนั้นได้บุกเข้าไปในบริษัทและได้ทำลายข้าวของ เหตุการณ์นี้เริ่มที่จะรุนแรงขึ้นจนต้องมีตำรวจเข้ามาระงับเหตุการณ์ดังกล่าว คราวตัวเอกของเรื่องนี้หนึ่งในผู้ประท้วงซึ่งเขาได้ถูกตำรวจจับตัวไป โดยเหตุการณ์ในการประท้วงนี้เป็นเหตุการณ์ที่โด่งดังมากในโลกออนไลน์ เชลมาซึ่งเป็นลูกสาวของคราว เธอรู้สึกอับอายมากที่ถูกเพื่อนๆล้อเรื่องพ่อของเธอที่ถูกจับ เธอจึงได้ก่อเรื่องวิวาทกับเพื่อนที่ชั้นเรียนขี่ม้าด้วยกัน โดยเธอนั้นได้หยิบขี้ม้าที่ตกอยู่ที่พื้น ได้ยัดเข้าไปในปากของเพื่อน เพื่อให้เพื่อนรับประทาน เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เชลมาถูกเรียกผู้ปกครองให้เข้าพบผอ.ที่โรงเรียน โดยผอ.ได้บอกกับผู้ปกครองของเชลมาถึงเรื่องราวที่เธอได้ป้อนขี้ม้าให้กับเพื่อนในชั้นเรียน อลิสซึ่งเป็นแม่ของเชลมา เธอได้เล่าเรื่องว่าเชลมาเธอเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ตอนที่เธอได้หย่าร้างกับคราว มาถึงตัวพระเอกของเรื่องนี้คือคราว นั้นได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วซึ่งอยู่ที่บ้านในตอนนี้ แต่มีกำไลข้อเท้า EM ติดตัวออกมาด้วย ผ่านมาอีกหนึ่งวันเชลมาเธอได้ดูข่าวเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ ฝนที่มีความเป็นกรดมากกว่าปกติเป็นพันเท่า ซึ่งเหตุการณ์ฝนกรดนี้ได้ทำให้สัตว์ป่าล้มตายไปหลายพันตัว ฝนกรดนี้เกิดจากมลภาวะของโลกร้อน ในข่าวนี้นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าพายุฝนกลุ่มนี้จะมาถึงตอนเหนือของประเทศในไม่ช้า ให้ทุกคนเตรียมรับมือเอาไว้ และเพียงไม่นานฝนก็ได้ตกหนัก เอริสเห็นว่าห้องของเชลมานั้น เธอได้ลืมปิดหน้าต่าง และเธอก็ไม่ได้เก็บเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ เธอจึงรีบเข้าไปเก็บผ้าที่เปียกมาไว้ในห้อง ต่อจากนั้นเธอก็นอนเล่นที่เตียง สักพักหนึ่งผ้าขนหนูที่เธอเก็บมาก็ค่อยๆเปลี่ยนสีไป ทุกคนเริ่มที่จะติดตามข่าวสารของฝนประหลาดนี้มากขึ้น เมื่อเอลิสเธอเห็นข่าวเกี่ยวกับฝนประหลาดนี้ เธอจึงรู้สึกเป็นห่วงเชลมามากขึ้น เธอกำลังคิดว่าจะไปรับเชลมาให้กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยกัน แต่บังเอิญว่าในตอนนั้นรถของเธอเสีย เธอจึงได้โทรหาคราวที่เป็นอดีตสามีของเธอ เพื่อให้เขาพาเธอไปรับเชลมาและพากลับบ้านด้วยกัน เมื่อทั้งสองได้ไปถึงที่โรงเรียนในตอนนี้ แต่ก็ไม่พบเชลมาเพราะว่าในตอนนี้พวกเขาพากันไปขี่ม้าเล่นที่ในป่า คาวกับเอลิสจึงได้ขับรถเพื่อที่จะตามหาเชลมาแต่พวกเขาก็ไม่สามารถขับต่อเข้าไปได้ เนื่องจากบนถนนนั้นมีรถของผู้ปกครองคนอื่นๆจอดอยู่ ซึ่งผู้ปกครองคนอื่นๆก็ได้ตามหาลูกของพวกเขาอยู่เช่นกัน จึงทำให้รถติด เอลิสเธอหันไปมองเจอเมฆดำกลุ่มใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นเหนือป่าทั้งสองด้าน เธอคิดว่าหากรอต่อไปฝนกรดคงตกลงมาก่อนแน่นอน เธอจึงเร่งเร้าให้คาวขับรถลงไปในทุ่งหญ้าเข้าไปในป่าทันที ฉากตัดมาที่เชลมาเหมือนเธอยังขี่ม้าไม่ค่อยเก่งทำให้เธอขี่ม้าตามเพื่อนๆของเธอไม่ทัน และเหตุการณ์ก็ได้เลวร้ายขึ้นเมื่อฝนนั้นเริ่มตกหยดใส่ใบไม้ทำให้ใบไม้เกิดการละลายขึ้น และเมื่อฝนกรดนั้นตกใส่หลังม้า ม้าก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จึงสะบัดตัวทำให้เชลมานั้นตกลงไปกับพื้น แล้วมันก็วิ่งหนีไป คลาวกับเอลิสทั้งสองได้ขับรถมาถึงที่คอกม้า พวกเขาต่างวิ่งตามหาเชลมากัน แต่ก็ไม่พบเชลมา พวกเขาต่างตะโกนหาเชลมา แต่ก็ไม่พบเชลมาจนได้ยินเสียงร้องตะโกนออกมาจากป่า เมื่อพบกันคลาวก็รีบพาเชลมาเข้าไปหลบในอาคารใกล้ๆก่อนที่ฝนจะตก เนื่องจากฝนที่ตกลงมานั้นมันเป็นกรด จึงทำให้หลังคาเกิดรูขึ้นจากการกัดกร่อนของกรด และน้ำฝนก็ไหลเข้าไปในรูนั้น และตกลงสู่พื้นทำให้พื้นที่ถูกน้ำกรดหยดใส่เกิดรอยไหม้ขึ้น ทันใดนั้นคลาวก็ได้ยกหูโทรศัพท์และโทรบอกให้เอลิสมารับพวกเขาที่หน้าอาคารที่พวกเขาหลบฝนกันอยู่ เอลิสเธอพยายามขับรถไปเพื่อไปรับคลาวและลูก ซึ่งในตอนนั้นฝนก็ได้ตกลงมาหนักมากทำให้เธอมองทางไม่ค่อยเห็น เธอพยายามขับรถเพื่อที่จะมารับทั้งสองที่หน้าอาคารแห่งนั้น และเมื่อพวกเขาได้เจอกัน พวกเขาก็รีบขึ้นรถ ตามถนนที่พวกเขาขับรถผ่าน พวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จากผู้คนที่ทุกข์ทรมานจากฝนกรด บนถนนในตอนนี้นั้นมีแต่รถติดเต็มไปหมด เอลิสเธอพยายามที่จะหาทางที่จะขับออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทันใดนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งพรวดเข้ามาเปิดประตูรถของพวกเขา ใบหน้าของชายคนนั้นเละไปหมดเนื่องจากถูกน้ำฝนที่เป็นกรด คราวที่ต้องการจะปกป้องครอบครัวจึงได้ใช้เท้าถีบชายคนนั้นให้ออกไปจากตัวรถ แล้วเขาก็รีบล็อกรถทันที เชลมาเธอสังเกตเห็นหลังคารถนั้น เริ่มที่จะละลาย เธอจึงกรีดร้องด้วยความกลัว เอลิสได้ยินเสียงกรีดร้อง จึงรีบขับรถพุ่งชนทุกอย่างเพื่อที่จะออกมาจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด สักพักฝนก็หยุดตกทำให้มองเห็นท้องถนน ถนนนั้นเต็มไปด้วยศพและซากสิ่งของที่โดนฝนกรดนั้นละลาย พวกเขาขับรถไปเจอร้านค้าแห่งหนึ่ง และได้ใช้ผ้าคลุมรถเอาไว้ เอลิสเธอได้โทรหาพี่ชายเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา แต่พี่ชายก็บอกว่าไม่สามารถมาช่วยได้ เพราะเส้นทางจราจรนั้นถูกตัดขาดไปหมด คราวก็ได้โทรหาแฟนใหม่ของเขาเช่นกัน แต่เขาก็ไม่สามารถติดต่อแฟนใหม่ได้ คราวและเอลิสได้ตัดสินใจว่าจะขับรถออกจากประเทศนี้ พวกเขาขับรถต่อไปได้สักพักหนึ่ง จู่ๆรถของพวกเขาก็เสียเนื่องจากฝนกรดนั้นทะลุลงไปถึงห้องเครื่องทำให้เครื่องยนต์ใช้งานไม่ได้ พวกเขาลงรถแล้วพากันเดินทางไปเจอบ้านหลังหนึ่ง คลาวได้เข้าไปสำรวจในบ้านหลังนั้น ในบ้านตอนนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่เลย พวกเขาค้นหาสิ่งของเพื่อที่จะมากินประทังหิว เชลมาเธอได้พบแมวตัวหนึ่งเข้า เธออยากเลี้ยงแมวตัวนี้มาก เธอจึงได้ขอเอลิส แต่เอลิสได้ห้ามเอาไว้ เพราะเธอไม่อยากเอามันมาเป็นภาระเพิ่ม คลาวได้เปิดก๊อกน้ำดูว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า เขาได้ใส่ไว้ในถ้วยแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ เขากลัวว่าในน้ำนั้นมันจะเป็นอันตรายจากฝนกรด ขณะนั้นแฟนสาวของคลาวก็ได้ติดต่อกลับมา เธอบอกว่าเธอปลอดภัยดี เมื่อเขากลับไปมองถ้วยน้ำที่เขาใส่น้ำแช่เอาไว้ ถ้วยกลับละลาย เพราะน้ำนั้นได้เกิดผสมกับฝนกรดเข้าไปแล้ว เขาจึงบอกทุกคนว่าน้ำไม่ปลอดภัยแล้ว น้ำมีฝนกรดผสมอยู่ คราวได้นำกระดาษฟอยล์มาทำเป็นถุงเท้าให้เชลมาและเอลิส ซึ่งเขาคิดว่ามันจะสามารถป้องกันฝนกรดได้เวลาเดิน อาริส เธอได้เจอกับอาหารและน้ำดื่ม พวกเขาจึงพากันรับประทานอาหาร และคุยถึงเรื่องแผนการที่จะเดินทางในวันพรุ่งนี้เช้าด้วยกัน เชลมาเธอร้องงอแงบอกว่าเท้าของเธอเจ็บ เธอคงเดินต่อไม่ไหวแน่ๆ คราวได้บอกให้เชลมานั้นอดทนหน่อย เพราะว่าถ้าพวกเราไม่เดินทางในวันพรุ่งนี้ พวกเราอาจตายเพราะฝนกรดได้ เอลิสนั้นเห็นว่าคราวพูดรุนแรงกับลูกจนเกินไป เธอจึงรีบเข้าไปขัด และบอกให้คราวนั้นใจเย็นๆลง แต่คราวนั้นหันกลับมาตะคอกใส่เอลิสว่า คุณเลี้ยงลูกยังไงทำให้ลูกอ่อนแอแบบนี้ เชลมาเธอเกิดอาการรำคาญขึ้น เธอจึงรีบหนีออกไปนอน ผ่านมาในวันรุ่งขึ้นพวกเขาพากันออกเดินทาง และพบผู้คนมากมายเดินเต็มท้องถนน ทุกคนต่างมีจุดหมายเดียวกันคือเดินทางออกจากประเทศในตอนนี้ พวกเขาพากันเดินมาจนถึงสะพานที่มีด่านกั้นอยู่ เจ้าหน้าที่ที่กั้นด่านได้แจ้งว่าพวกเขาต้องค่อยๆผ่านไปทีละคนเพื่อป้องกันสะพานถล่ม แต่ทุกคนกลับไม่ฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ต่างพากันวิ่งเข้าไปข้างในกัน เอลิสนั้นถูกผู้คนเบียดกันจนเธอต้องแยกกับครอบครัว เธอถูกผู้คนเบียดเธอจึงต้องเดินต่อไปข้างหน้า ผู้คนต่างพากันดันให้ตำรวจนั้นออกไปจากเส้นทาง เหตุการณ์ได้บานปลายจนตำรวจต้องฉีดแก๊สน้ำตาใส่ฝูงชน และทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้น เนื่องจากสะพานที่ได้รับความเสียหายมาจากฝนกรดในก่อนหน้านี้ ได้เกิดพังทลายลงทำให้เศษหินเศษปูนได้ร่วงหล่นลงมาใส่ผู้คน คนที่กำลังวิ่งข้ามสะพานเกิดความกลัวจึงต้องวิ่งกลับมา ส่วนผู้ที่ต้องการที่จะข้ามสะพานก็ได้วิ่งสวนทางเข้าไปชนกันทำให้บนสะพานนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังแออัดกัน เอลิสเธอพยายามที่จะวิ่งกลับไปหาครอบครัวของเธอ แต่ด้วยจำนวนคนที่แออัดกันบนสะพานนั้นเยอะเกินไป จนทำให้สะพานนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวทำให้ฝูงชนจำนวนหนึ่งตกลงไปในแม่น้ำรวมถึงเอลิสด้วย น้ำในแม่น้ำนั้นมีน้ำกรดผสมอยู่ จึงทำให้เอลิสเธอกรีดร้องด้วยความทรมาน เชลมานั้นเธอเห็นว่าแม่ของเธอนั้นหล่นลงไปที่แม่น้ำ เธอจึงรีบวิ่งที่จะไปช่วยแม่ของเธอ คราวก็รีบตามไปช่วยอีกคนหนึ่ง น้ำในแม่น้ำนั้นมีน้ำกรดผสมอยู่จำนวนมากทำให้เอลิสนั้นถูกน้ำกรดกัดกร่อนเนื้อ เอลิสนั้นเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองได้แต่ยืนมองเอลิสนั้นค่อยๆละลาย และลอยไปกับสายน้ำ เจ้าหน้าที่ที่คุมสะพานนั้นได้แจ้งว่าสะพานไม่สามารถข้ามต่อไปได้แล้ว และแถวนี้นั้นมีค่ายทหารอยู่ ซึ่งทุกคนสามารถพากันไปพักชั่วคราวที่นั่นได้ คราวได้โทรติดต่อไปหาแฟนใหม่ของเขาและบอกว่าตอนนี้เขากำลังไปที่ค่ายทหาร เขาได้โทรไปหาพี่ชายของเอลิสแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ พวกทหารให้ประชาชนขึ้นบนรถเพื่อจะเดินทางไปยังค่ายทหารที่ปลอดภัย ระหว่างทางที่เดินทางรถคันข้างหน้าเกิดเสีย จึงทำให้รถติดรถคันข้างหลังไปต่อไม่ได้ เนื่องจากเส้นทางของถนนมันแคบมาก ทุกคนจึงต้องลงรถและเดินเท้าต่อไปเพื่อถึงจุดหมาย กลุ่มทหารได้แจ้งว่าให้ทุกคนสังเกตควันไฟสีแดงๆนี้ให้ดี เพื่อเป็นสัญลักษณ์ป้องกันเพื่อไม่ให้ใครเดินหลงทาง ทันใดนั้นเมฆฝนกลุ่มหนึ่งก็กำลังลอยเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทุกคนต่างพากันวิ่งให้เร็วที่สุด เชลมาเธอเกิดอาการเหนื่อยมาก เนื่องจากหนทางที่ทุรกันดารเธอจึงบอกว่าเธอเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว คราวนั้นต้องรีบเข้าไปประคองเชลมาทำให้พวกเขานั้นเดินช้าลงและพวกเขาก็ได้พลัดหลงกับผู้คนที่มาพร้อมกัน กลุ่มเมฆฝนก็เริ่มที่จะเข้ามาใกล้เรื่อยๆ โชคดีที่คราวนั้นมองเห็นอุโมงค์เล็กๆอุโมงค์หนึ่ง เขารีบวิ่งเข้าไปขุดซากใบไม้ที่อุดตามอุโมงค์นั้นออก ได้รีบพากันมุดเข้าไปอยู่ข้างในก่อนที่ฝนนั้นจะตกลงมาเพียงเฉียดฉิว ฝนนั้นตกหนักมากทำให้เศษใบไม้ที่เขากั้นอุโมงค์เอาไว้ เกิดละลายทำให้น้ำไหลเข้ามาในอุโมงค์ คราวจึงรีบพาเชลมานั้นเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆ เพื่อที่จะหนีน้ำ ข้างในอุโมงค์นั้นมันมืดมากทำให้คราวนั้นเกิดลื่นล้มจนได้รับบาดเจ็บ แต่พวกเขาก็เดินออกมาจากอุโมงค์ได้ ในตอนนี้ฝนนั้นหยุดตกแล้ว คราวนั้นได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาดูเพื่อที่จะโทรขอความช่วยเหลือ แต่ว่าแบตโทรศัพท์ของเขาก็ได้หมดลงไปแล้ว เขาจึงไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือจากใครได้ ทั้งสองนั้นเดินต่อไปจนเจอกับบ้านหลังหนึ่ง คราวพยายามที่จะเคาะเรียกเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนในบ้านหลังนั้น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาได้ทนกับความเหนื่อยล้าและเจ็บแผลของเขามากจนเขาสลบลงไปอย่างไม่รู้ตัว เชลมาเธอรู้ว่าข้างในมีคนอยู่ เธอจึงได้ตะโกนเพื่อขอความช่วยเหลือ ต่อมาคลาวได้ตื่นขึ้นมาในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของผู้หญิงที่ชื่อว่าเดลล่า เธอได้ช่วยคลาวเอาไว้ เธอบอกว่าเธออาศัยอยู่กับลูกชายเพียงสองคน เดลล่าเธอให้แค่เสื้อผ้ากับน้ำเปล่าเท่านั้น เธอให้เหตุผลว่าอาหารของเธอมีไม่พอ เชลมามองไปเห็นเครื่องแปลกๆ ซึ่งกำลังทำงานอยู่ มันถูกคลุมด้วยถุงพลาสติก เมื่อเดลล่าเธอสังเกตเห็นเชลมาที่พยายามจะเข้าไปใกล้เครื่องนั้น เธอจึงสั่งให้เชลมาอย่าเข้าไปยุ่งกับเครื่องนั้นเด็ดขาด เธอบอกว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องฟอกไตของลูกชายของเธอ ซึ่งมันสำคัญต่อลูกของเธอมาก ต้องเอาถุงพลาสติกคลุมมันไว้เพื่อไม่ให้น้ำฝนตกใส่เครื่อง คลาวจึงอาสาช่วยเธอยกเครื่องลงไปที่ชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะตอบแทนที่เธอช่วยไว้ เดลล่าเธอกล่าวขอบคุณที่คลาวเข้ามาช่วยเธอยกเครื่อง เธอจึงยอมแบ่งอาหารให้คลาว คลาวได้กล่าวว่าขอยืมขวานของเธอหน่อยได้ไหม เพราะตอนที่เขามาเขาได้สังเกตเห็นบ้านข้างๆ เขาคิดว่าที่บ้านข้างๆ น่าจะมีอาหารเหลืออยู่ เขาคิดว่าเขาจะงัดเข้าไปเพื่อหาอาหารในตอนนี้ แต่ในตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกลงมาเหมือนกัน ถ้าเขาออกไปในตอนนี้เขาต้องรีบกลับมาก่อนที่ฝนจะตกใส่เขา เขาจึงคิดว่าวันนี้น่าจะไปไม่ทันแล้ว เอาไว้ไปในวันพรุ่งนี้เช้าแทน ไม่นานฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เดลล่าได้กล่าวออกมาว่าบ้านหลังนี้ไม่รู้ว่ามันจะทนฝนได้อีกนานเท่าไหร่ คลาวจึงขอใช้โรงจอดรถของเดลล่าเพื่อเป็นที่นอน สักพักเดลล่าเธอก็แอบย่องลงมาแล้วล็อกประตูโรงรถไว้ เพื่อขังให้ทั้งสองอยู่ในโรงรถ เธอกลัวว่าพวกเขาทั้งสองจะแอบมาขโมยอาหารของเธอ จากนั้นเธอก็ขึ้นไปแล้วนอนฟังเพลงกับลูกจนหลับไป ฝนกรดนั้นได้ตกลงมาอย่างหนักจนทำให้บ้านนั้นเกิดรูรั่ว ด้วยหลังคาที่รั่วนั้นทำให้น้ำนั้นรั่วลงมาถึงตัวบ้าน คลาวเริ่มได้กลิ่นไหม้จากไม้ที่ถูกน้ำกรดกัดกร่อน เขาจึงเรียกให้เชลมาตื่นและพยายามพากันออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด แต่ประตูของโรงรถกลับปิดไม่สามารถเปิดได้ และบ้านหลังนี้ก็เริ่มที่จะพังลง คลาวบอกให้เชลมานั้นเข้าไปหลบในรถของเดลล่าก่อน เชลมาเธอเป็นห่วงสองแม่ลูกนั้นมาก เธอจึงได้ตะโกนร้องเรียกแต่พวกเขาก็ไม่ได้ยิน คลาวเรียกให้เชลมารีบเข้ามาในรถเดี๋ยวนี้ แล้วรีบขับรถออกไปข้างนอกโดยเร็ว ข้างนอกในตอนนี้นั้นมันมืดมาก ไม่มีแสงไฟใดๆ นอกจากแสงไฟของตัวรถ คลาวพยายามที่จะขับรถต่อไปเรื่อยๆ แต่เนื่องด้วยรถคันนี้เป็นรถระบบไฟฟ้า เมื่อตัวรถเกิดความเสียหาย ระบบของรถจึงแจ้งเตือนว่ารถเกิดความเสียหาย จึงทำให้รถนั้นหยุดไม่สามารถขับต่อไปได้ คลาวนั้นโมโหมาก เขาจึงทุบใส่รถไปอย่างแรงหลายครั้ง จนทำให้รถนั้นสตาร์ทติดขึ้นมาอีกครั้งได้ และทำให้เขาสามารถขับรถคันนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง คราวขับรถผ่านไปอีกหลายชั่วโมงฝนก็หยุดตก แต่เส้นทางที่พวกเขาขับไปนั้นไม่เจอแสงไฟใดๆเลย เขาขับรถต่อไปจนไปเจอทุ่งหญ้าโล่งๆ คราวจึงได้หยุดรถเพื่อสังเกตเส้นทางในระหว่างนี้ เชลมาเธอก็บอกว่าพวกเรานั้นน่าจะหลงแล้ว เพราะว่าคราวขับรถไปที่ไหนก็ไม่รู้ พวกเรานั้นไม่น่าออกมาจากบ้านของเดลล่าเลย คราวเกิดโมโหขึ้นจึงเผลอตะคอกใส่เชลมาไปแรงๆ ทำให้เชลมาน้อยใจที่ถูกพ่อของเธอตะคอกใส่ เธอร้องไห้วิ่งออกจากรถแล้วก็วิ่งไปสู่ความมืด คราวรีบวิ่งตามไปหาเชลมาแต่พื้นตอนนี้นั้นมีแต่น้ำกรดเต็มไปหมด เขาเหยียบลงไปตรงพื้นก็เกิดรอยไหม้ขึ้น เขาจึงรีบวิ่งกลับขึ้นมาที่รถ เชลมาเธอวิ่งมาได้สักพักเท้าของเธอก็เจ็บ เธอเริ่มทนกับความเจ็บปวดที่เท้าไม่ไหว เธอจึงรีบขึ้นไปเกาะอยู่บนซากเหล็กที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น แล้วตะโกนร้องเรียกหาคราวเพื่อให้คราวมาช่วยเธอ คราวนั้นขับรถตามเสียงร้องของเชลมามาเรื่อยๆ แต่รถกลับขับต่อไปไม่ไหว เพราะว่าจุดที่เชลมาอยู่นั้นมันเป็นหลุมโคลนลึก เขาจึงต้องออกจากตัวรถแล้ววิ่งเข้าไปหาเชลมา เหล็กที่เชลมานั้นใช้เกาะอยู่ก็เริ่มละลายและจมลงไปข้างล่าง คราวฝืนกัดฟันลุยเหยียบน้ำกรดเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเชลมา เขาได้อุ้มเชลมาลงมาและพากันกลับไปที่รถได้สำเร็จ ขาของเขานั้นถูกน้ำกรดกัด ซึ่งมันเจ็บปวดมากจนทำให้เขานั้นสลบไปอย่างไม่รู้ตัว เหตุการณ์ผ่านมาจนถึงตอนเช้า พวกเขานั้นโชคดีมากที่ได้พบกับกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาพบกับพวกเขาพอดี พวกทหารจึงได้พาทั้งสองไปที่ศูนย์พักพิงที่อยู่ใกล้ๆนี้ ซึ่งคราวก็ได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่ห้องพยาบาล เชลมาเธอได้ออกจากห้องพยาบาลและได้ไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวเกี่ยวกับข่าวลุงของเธอ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าได้ทำการค้นหาข้อมูลแล้ว แต่ไม่พบข้อมูลใดๆเกี่ยวกับลุงของเธอเลย แต่กลับมีข้อมูลของแฟนสาวของคราว ว่าเธอนั้นได้เสียชีวิตจากการถูกฝนกรด จากนั้นเชลมาก็ได้เข้าไปเยี่ยมคราวอีกครั้งหนึ่ง เธอได้เปิดใจที่จะขอโทษกับคราว เรื่องที่เธอนั้นทำให้คราวต้องบาดเจ็บ และคราวก็บอกว่าเขาเข้าใจเธอดี เขาก็ได้กล่าวขอโทษเธอเหมือนกัน ที่เขาตะคอกใส่เธอในตอนนั้น ทั้งสองได้ทำการปรับความเข้าใจกัน เชลมาก็เข้าไปหนุนตรงที่อกของคราว จากนั้นหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละครเรื่องนี้ยังไงบ้าง และหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทำยังไงดีครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ